จะเป็นยังไง
ถ้าแฟนเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์เรา
แล้วเราเซอร์ไพรส์กลับแบบนี้
ปิดไฟไหมคะ
คือเรื่องมีอยู่ว่าใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วไงก็ส่งคลิปของขวัญคลิปดอกไม้ไปให้ตอนดูว่านางจะซื้อมาเซอร์ไพรส์บ้าง
ใกล้ แอล เผื่อ
แต่ดูคำตอบที่ได้
แต่
ไอ้ลิงนี่คืออะไรน่าได้ละไม่คาดหวังละกัน
ไม่ ไม่
แต่พอถึงวันวาเลนไทน์จริงๆ ตอนให้ของขวัญวาเลนไทน์มาแบบจัดเต็มมาก
โหยแฟนใครทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย
ต้องตอบแทนกันหน่อยแล้วแหละ ชุดใหม่เพิ่งมาด้วยนี่ละจ้า
นี่
สั่งมาเพื่อวันวาเลนไทน์โดยเฉพาะเลย แต่แค่นี้ยังไม่พอจ้ะ คืนนี้จัดโมโจด้วย
ก็วันพิเศษแบบนี้ฟินทั้งคืนแน่นอน
จัดไปคนละซองใจค่ะ
ไป
ไปเซอร์ไพรส์ตอนกัน
อุ้ย ไหน
<laughs> ต้อนรับวันวาเลนไทน์ด้วยสีแดง
อุ้ย
<laughs>
เซ็กซี่จังเลยค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ไม่หมดแค่นี้ค่ะ
ทำไมคะ
อืม
อุ้ยโมโจ้ ไหนคะ อุ้ยอย่างนี้ก็ทั้งคืน
<laughs>
ทั้งคืนเลยใช่ไหม
ใช่ <laughs>
อืม
นอนได้
เอ้า
นอนแล้ว
อะไรอ่ะ
นอนแล้ว ง่วงแล้ว
ไม่นอนปิดไฟไหมคะ
<laughs> ปิดไฟเลยเหรอ
ปิดไฟนอนดีกว่า
ปิดไฟนอนเลยเหรอ <laughs> เจ็บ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  <laughs>
ปิดไฟ